พี่แมวกับพี่ๆทุกคนเนาะเดี๋ยวจะอัดพลังจิตให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออร่างกาย
เหยียดขา
ให้เขาแข็งแรง
ดีขึ้นทุกคน
มาเลย
เถอะ
เลยเนาะ
เหยียดขาเลย
เหยียดได้ไหมเหยียดได้ไหม
แล้วก็
เราเราต้องหลบไหมเราต้องหลบไหม
อธิษฐาน ไม่ต้องหรอกพี่
ได้นั่งได้
สบายสบายๆพี่
ขาเขาเหยียด
อธิษฐานขอพร ผมจะราธนาสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าองค์แรกเนาะ
ค่ะ
หลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษีลิงดำครูบาอาจารย์หลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตารามหลวงหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครูบาอาจารย์ทุกท่านนะฮะแล้วก็หลวงปู่ผลวัดเชียงหวายด้วยวัดเชียงหวายวัดเชียงหวายนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ครอบครูให้ผมเนาะครูบาอาจารย์ทั้งหมดอะมาทำพิธีให้พวกพี่เนาะ
ค่ะดีค่ะ
เออจะช่วยดีทุกคนเลยนะ
ค่ะ
นี่อันนี้ผมก็เอาไม้เท้าหลวงพ่อกลวย
โอ้สาธุ
วัดโคสิตาราม
สาธุ
อันนี้เป็นไม้เท้าประจำตัวท่านท่านจานทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ครับ
อืม
เห็นไหมฮะจานยันไว้หมดละเอียดไหมเนี่ยพี่
อืม
เนี่ยจานตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
ครับ หลวงหลวงพ่อกลัวอยู่ห่างจากบ้านผมไม่กี่กิโลเอง
นี่อันนี้จะเป็นยันตุ๊กตาเห็นไหมฮะ
ครับ
ยันตุ๊กตา
อ๋อเห็น
นี่ยันตุ๊กตาป่ะเห็นไหม
ครับ ครับ
เนี่ยเป็นไม้เท้า
อาจารย์โทษนะคะ
ที่ที่เรามีตุ๊กตาอันไหมกลม
พระอาจารย์อาจารย์เป็นคนที่อำเภอสันหรือไงคะ
ผมได้บูชาจากท่านเศรษฐีอายุเป็นร้อยปี ที่อุปถัมภ์วัดท่านนะฮะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตาราม
อ๋อลูกชาย
ๆอืม
ลูกชายเศรษฐี
นี่เป็นพ่อประหลัดขิกรุ่นแรกหลวงพ่อกลวย อันนี้ก็ไม้เท้ายุคแรกท่านเลย
อ๋อ
ก็รุ่นแรกทั้งคู่นั่นแหละจะมาทำพิธีให้
แล้วผมก็อยู่บ้านบางอาจารย์ก็ใกล้กับบ้านหลวงพ่อกลวยติดเขตติดต่อนะครับหลวงพ่อ
เออ ดีเลย
ไออาจารย์ครับของหลวงพ่ออยู่ติดกับอาจารย์นะ
อะไรบาลจัน
ครับ
อันเนี้ยหลวงปู่ศรีวัดพระปาง
นี่หลวงพ่อศรีอ่ะ
รุ่นแรกแหวนท่านรุ่นแรก
ครับ
อันนี้จะเป็นสองพันสี่สี่ร้อยกว่า
มีราคานะ
สองสี่
มีราคาได้หลวงพ่อศรีเนี่ย
เขาจะผสมทองคำด้วย
ครับหลวงพ่อศรีนั่นแหละ
แหวนหลวงปู่ศรีวัดพระปางรุ่นแรก
โอ้โห
เนี่ยทั้งคู่เลยผมใส่ไว้นี่แหวนหลวงพ่อกลวยรุ่นแรก
แล้วอาจารย์ทำไมถึง
ผมชอบสะสม
ไม่ใช่สะสม
สะสมตั้งแต่หนุ่มๆอะ
แต่แต่พระทางทางบ้านเราทางนั้นเลย
ดูพระเป็นด้วย
อืมยังแถวนี้
นะ
โอ้สะสมทั่วประเทศไทย
อยู่เลย โอ้
ตั้งแต่หนุ่มๆ เดี๋ยวทำพิพิธภัณฑ์ที่ชัยนาทนะในที่ดินผมสิบเอ็ดไร่อะสันบุรีชัยนาท
อยู่ ใกล้ๆสองวัดสองพี่น้องไหม
อาจารย์มานี่สบาย
ก็ตรงข้ามเมืองโบราณบ้านคูเมืองสิงห์บุรี
หึ
ตรงข้ามเมืองโบราณบ้านคูเมือง
คูเมืองสิงห์บุรีหรือว่าอำเภอสัน
อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีและฝั่งตรงข้าม
อ๋อ
อ๋อของเมืองนู่นนะ
อ๋อคูเมืองไม่ใช่อำเภอสันใช่ไหม
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสันบุรีชัยนาท
อ๋อ
ที่ไปวัดหลวงพี่อ่ะ
คูเมืองอันนี้สิงห์บุรี
ถ้าถ้าเราไป
นี่อยู่ตรงนี้
ถ้าเรามาเมืองโบราณบ้านคูเมือง
เพราะเข้าใจฮะ
อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ครับข้ารู้ว่าคูเมืองเขามีคูน้ำล้อมรอบเลยนะ
อ่า ฝั่งตรงข้ามแบบที่ดินผม
อืม นั่นแหละ
อ๋อครับ
อำเภอสรรบุรีชัยนาทเขตติดต่อกัน
อ๋อ
พระพระถ้าไปบ้านผมไปอำเภอไปชันสูตรเนี่ย
น่าชันสูตรเขาเรียกชันสูตร
แล้วแล้วข้ามแม่น้ำน้อยไปหน่อยครับปั๊บตัดเข้า
อ่าอ่า
เขาเรียกชันเซฟทีคัทนะป๋า
ได้เลย ครับครับอ่า
เขา
อ่า
ใช่ใช่
เรียกตรงนั้นแหละเซฟทีคัท
อ่านั่นแหละซอยนั้นแหละ
อ๋อตรงเซซิคัสนะ
ใช่ค่ะ
อ๋
ครับ
คนที่ผมรู้จักมันทำงานโรงงานเซซิคัสบอกเขา
อ
เออ
เจ๊งไปแล้วตอนนั้นน่ะ
เออครับครับอยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่ที่เขาบอกอะ
ที่เราไปวัดหลวงพี่อ่ะ
เดี๋ยวเราจะทำสิบเอ็ดไร่ไงฮะเป็นโฉนดที่ดินสิบ
รู้ไหม ก็โค้ง
อ๋อเป็นไร่
เอ็ดไร่ เดี๋ยวเราจะทำโรงทานฟรีแล้วก็ทำพิธีให้พ่อแม่พี่น้องฟรีอย่างเงี้ยแหละนะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย ๆทำไปก่อนเนาะ
เขาจะมีงานเรื่อยแหละ
ตอนนี้ก็มีบ่อน้ำพญานาค มีพญานาคแดงมีกุมารทองมีศาลผมตั้งไว้หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยๆทำเพราะเราช่วยคนฟรีไงได้ไหมฮะ
แล้วแล้ววัดนั้นวัดอะไรที่เราไปนะที่ไปบวชลูกชาย ที่บวชฮอนนะ
แล้วอาจารย์จะอยู่ที่นี่เลย
อืม
มาทางเนี้ยหน่อยเดียวอะ
ไหมคะ
ก็ตอนนี้แล้วผมทำงานเอ่อ
ถ้าทำแล้วอ่ะ
C7 ทำงานแล้ววิสาหกิจอยู่นะฮะ
นะคะอ๋อ
ต้องรอ <laughs> รอ ก็ไปไปมามาได้ฮะ
ถ้าเกษียณแล้วก็มาดูแลที่อยู่ที่นี่
บอกว่ากันว่ากัน
อาจารย์ทำที่บริที่บริษัทหรือทำเป็นราชการคะ
รัฐวิสาหกิจฮะ
อ๋อรัฐวิสาหกิจบริษัทอะไรคะอาจารย์
อ๋อ ก็อันนี้อัดได้ไหมอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยบอกกันแล้วกัน ไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวค่อย
ได้
ไม่เป็นไร
คุยนอกเดี๋ยวนอ
บอกครับ
บอก
กรอบ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวนอกรอบ
นอกรอบ อ๋ออาจารย์ก็ถ้าเกษียณแล้วก็มาเนาะชัยนาทที่หนูพูดนี่คือหนูอยากได้เจออีกนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใกล้ๆก็สะดวก
ก็ใกล้ใกล้จะเกษียณแล้วอีกไม่กี่ปีใกล้แล้ว
โอ้โห
ยังยังแข็งแรงนะคะยังหล่อ
ยังเด็กน้อยอยู่เลย
อ้าวเดี๋ยวอัดพลังให้
อ่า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 ทำพิธี
เอาขออนุญาตป่านะ
ครับ
อ่ะ
เอาว่าเอาอัดพลังเอาขออนุญาตเอาเท้าวางหลังเนาะ
ดูที่มี
ต้องลงมือไหมครับต้องไหม
ไม่เป็นไรป่าสบายสบายอันนี้กระดูกเคลื่อนนะป่าเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
คือผมไม่ใช่หมอนะ ผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้นะ
ค่ะ
ครับ
แก้คุณใส่ให้นะ
ค่ะค่ะ แกคุณใส่ดูที่โดนอะไรมั่งไม่รู้นะ
เออ ครับ
ปากกามาจด
เออเคาะเคาะเคาะเอาง่ายๆนะป่าเนาะ
ครับ
ไม่เจ็บหรอกป่า
เอาให้ออกอย่างเดียวอาจารย์
เดินเดินไม่ได้มากี่ปีแล้วป่าเนี่ย
ปีปีกว่าเป็นได้ปี
เพิ่งไหม ปากกามีไหม
สามเดือนสี่เดือนเนี่ยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าถ้านั่งแล้วนั่งแล้วจะเดินไม่ได้เลยเหรอ นั่งแล้วจะลุกไม่ขึ้น
ค่ะลุกไม่ขึ้น
ต้องเอาโหนต้องหาอะไรเกาะอะไรอย่างเงี้ย
อออันนี้มันเคลื่อนนะ เคลื่อนสามท่อนเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
อ้าว
กระดูกเคลื่อนสามท่อน ลูกตาขาหัวใจก็ตับก็ไม่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวผมอัดพลังให้เนาะ เนี่ยเอาไม้เท้าหลวงพ่อกลวยเคาะให้ไปปล่อยปลาใส่บาตรแล้วกันพี่ เท่าไหร่ก็ได้นะ
ปล่อยปลากี่ตัวคะอาจารย์
ครับ
แล้วแต่เลย ปล่อยปลาก็ซื้อในตลาดที่จะเขาจะเขาจะฆ่า
โอ้โหรู้ด้วยรู้ด้วยไม่ต้องเอากระดาษมาจดนะ
ปล่อยปลาใส่บาตร
อย่างเงี้ย
ปล่อยปลา
อุทิศให้งูพญานาคพญานาคดำอ่ะ งูพญานาคดำเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
อ่ะเดี๋ยวใส่ ใส่บาตร
แค่นั้นก็พอแล้ว
ก็อุทิศอุทิศอุทิศบุญให้งูกับพญานาค
นี่ผมเสก
งูดำ
พญานาคดำ
พญานาคดำ
จ้ะเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะพี่เนาะเออเป็นเลขาไปได้เลยพี่แมวอ่ะ
พญานาคดำแล้วก็งูงูด้วยใช่ไหมอาจารย์
เออ จ้ะ
งู
เอาดีแล้วนะนี่ไปทำแล้วพี่นะถ้าทำไวที่สุดเลย
ค่ะพรุ่งนี้ก็ทำเลย
ป่าลุกขึ้นเลยนี่ผมเอาหลวงพ่อปานหลวงพ่อดูแขวนคอให้เนี่ยเพิ่มพลังให้นั่นแหละมันกระดูกตรงหมดแล้วผมเสกหมดแล้วนะไม่ต้องกลัว
ไหวไหมยังไหวไหม
นะไม่เป็นไรปล่อยป่าเขา
อ้าวเห็นนะมือ
แข็งแรงเห็นไหม พลังมา แล้ว
อ่าออกกำลังเยอะ
เออนั่นแหละ
เราไม่เป็นอย่างนี้ยังแข็งแรงเลย
ค่อยๆเดินทีละอันไป
อันนี้ก็
เดินทีละก้าว
ค่อยๆเออ
ก็พยายามเอาสิสาธุ
นั่นแหละไม่มีอะไรแล้วป๋าไม่ต้องไปกลัวอะไรแล้ว
นั่งเก้าอี้เลย
กระดูกมันตรงหมดแล้ว เห็นไหม
อืม
สบายแล้ว เห็นไหมถ้ากระดูกตรงเราก็จะเดินหล่อแล้วไม่ต้อง
เออดีขึ้น
อืม
กังวล
ดี
เออนั่นแหละดี
อืมเดินช้า
ๆมันเป็นตรงไหนบอกอาจารย์นะพี่อัง
อ่า มันมันเขกทั้งตัว
ๆอืม
มันเจ็บตรงไหนก็
เลย
เตะแล้วเราเตะแล้ว
บอกเขา
เขกทั้งตัวเลยครับ
ใจมันบวม
อืมดีขึ้น
อืม
อ่า
ใจมันบวมเลย
นั่นสบายไป
อืม
นั่นแหละเรียบร้อยไปหนึ่งแล้ว มา
อืม
คิวต่อไป เออทำต่อ.
อ่ะ